ก่อนที่เราจะดูรีวิวกันนะครับ ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าท่านใดที่เกิดเดือนมกราคมนี้ นะครับ นะฮะมี 3 โปรโมชั่นหลักให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันนะฮะโปรโมชั่นแรกนะครับซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด 400 บาท โปรโมชั่นที่2นะครับซื้อครบ 7,000 บาทขึ้นไปได้ส่วนลด 700 บาท โปรโมชั่นที่3นะครับซื้อครบ 10,000 บาทขึ้นไปนะครับได้ส่วนลด 1,500 บาทนะครับนะ วิธีการยืนยันการใช้สิทธิ์ในการเดือนเกิดนี้นะครับก็คือ ถ่ายหน้าบัตรประชาชนมานะครับให้เห็นรูปหน้าบัตรกับ เดือนเกิดนะครับกับวันเกิดของท่านนะว่าโอเคเกิดเดือนมกราจริงๆนะครับสำหรับบีบีกันนะถ้าเป็น blank gun นะครับก็คือถ่ายรูปเต็มหน้าบัตรมาเลยนะครับเพราะยังไงผมก็ต้องทำใบซื้อให้พวกท่านอยู่แล้ว นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้มีจะได้ทำใบซื้อให้ท่านได้ไปเลยนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่ได้เกิดเดือนนี้ก็อย่าน้อยใจไปนะครับเราก็มีโปรโมชั่นให้พวกท่านเหมือนกัน นะครับผมเมื่อทุกท่านซื้อครบ 4,000 บาทขึ้นไปจะได้ส่วนลด 200 บาทนะครับผมนะก็นั่นแหละครับมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ไม่ได้เกิดในเดือนนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่น 200 เนี่ยไม่นับรวมสิทธิ์ลูกค้าที่เกิดเดือนนี้นะครับ นะเพราะว่าท่านได้สิทธิ์เดือนเกิดไปแล้วเนาะเข้าใจกันนะครับนะก็ ประมาณนี้นะครับผมโปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงวันที่ 31 มกราคม นะครับผมนะ โอเคครับก็ใครที่เกิดเดือนนี้นะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับผม Happy Birthday กันล่วงหน้ากันไปเลยโอเคครับ ต่อไปก็ชมรีวิวกันได้เลยครับผม
กราบสวัสดีครับชาวบางคล้าชาวทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเจ้าตัวของหายากอีกหนึ่งตัวนะครับทำไมผมพูดแบบนั้นใช่ครับแม่งหาโคตรยากเลย ไม่มีเห็นในท้องตลาดแล้วนะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะครับ Umarex GHK หรือครับ หรือยังไงก็คือ Umarex KSC USP Match System 7 นะครับเป็นของงาน KSC หนึ่งตัวที่ หายากนะครับผม ตัวนี้เขาเปิดราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับผม 5,500 บาทพร้อมเล่น 5,800 บาทฟรีค่าส่งนะครับตัวนี้ทำสี powder coat มาแล้วนะครับผมยิงเลเซอร์ล่องลึกเก็บงานละเอียดสวยมากแต่มีรอยสติกเกอร์เหมือนลอกออกแล้วสีมันหลุดไปนิดนึงนะครับเขาไปติดสติกเกอร์มาแล้วผมก็มาลอกออกนะเพราะสติกเกอร์ไม่สวยนะครับ นะ โอเคมาเปิดกล่องกันเปิดกล่องก็คู่มือยังอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ HK นะก็จะมีตามนี้นะ เดิมอ่ะมันจะเป็นสกรีนลายนะครับผมว่ามันไม่สวยนะครับนะแล้วก็เจ้าของเขาไปทำ powder coat มาทั้งหมดนะครับก็เลยได้งานสวยมากนะครับผมแล้วปืนก็สภาพดีมากนะครับตอนนี้เปิด 5,500 เลยนะครับเดี๋ยวเก็บคู่มือเข้าไปก่อนใต้กล่อง แล้วได้กล่องด้วยโคตรหรูหราหมาเห่ามากนะครับ หรูเกินพนมอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวปืนกันนะครับ แล้วเขาไปทำเลเซอร์มาด้วย และเลเซอร์ร่องลึกท่านดูดิ เหมือนปืนจริงเลยนะครับ HK USP นะครับ.45 Auto นะครับผม คือแบบเก็บสีสไลด์ใหม่แล้วเขาก็แต้มเองนะข้างหลังเพราะมันเป็นสีดำเนี่ยศูนย์หลังมันก็เป็น HK เห็นไหม นะครับสวยมากแล้วฝั่งนี้ก็เก็บ คือเก็บเลเซอร์ท่อนอกหมดเลยเลเซอร์ท่อนอกไม่แน่ใจว่าเลเซอร์เนี่ยตรงนี้เขาติดสติกเกอร์ผมลอกออกแล้วเหมือนสีมันติดมานิดนึงนะครับ ลอกออกนิดนึงนะแต่สภาพปืนคือสวยมากนะครับปืนเจ้าของสะสมด้วยนะครับแล้วก็ติดกันลื่นของเขาเองนะครับกันลื่นนะครับ แล้วปืนสวยนะผมว่านะ HK USP นะครับบอแม็กเป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเหล็กวะดูดเล่นหน่อย อ๋อโอเคอลูมิเนียมนะครับเดิมโรงงานนะแล้วเวลาเสียงใส่แม็กนะครับ เนี่ย เวลาปลดแม็กก็ปลดลงแบบนี้แป๊บแล้วก็ออก นะครับ โอ้โหเสียงเพราะมากแมกกาซีนก็ยังดูเอี่ยมอยู่เลยนะครับ มือหนึ่งรู้สึกจะ 6,500 มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับบางร้านก็ 7,000 กว่าบาทนะครับแล้วแต่ร้านขายแล้วเหมือนไม่มีของไปแล้วนะครับอยู่ดีๆก็หายากเฉยเลยนะครับ อ่ะ safe นะครับ ปลด safe ลั่นไกใช้ได้นะครับผมมาดูข้างในแล้วก็มาดูที่ วิธีการถอดนะครับผมลิ้นพันกันเงี้ยผมเนี่ยนะครับ <coughs> มา เราก็ต้องถอดไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะ ถอดสไลด์ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าไม่ถอดก็เอาออกไม่ได้นะครับ หลายๆท่านจะงงว่าทำไมช่วงนี้ผมลงคลิปช้าใช่ครับเพราะว่า ผมนอนดึกทุกวันเลยนะครับแล้วก็เริ่มตื่นเช้าไม่ไหวนะครับ ปกติก็ลงคลิป สายอยู่แล้วนี่สายหนักกว่าเก่าอีกนะครับ นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ นั่นจริงนะครับ คือตัวเนี้ยท่านไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วอ่ะคือถ้าเป็นสายสะสมคือ1เขาทำ powder coat ไปแล้ว2ก็คือเก็บเลเซอร์ครบเลยเหมือนปืนจริงเลยนะครับเอาไปตั้งโชว์นี่ก็เรียกว่าปืนจริงนะครับ นี่ฝั่งนี้เขาก็อันนี้มันเป็นเดิมโรงงานเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะตัว Match นะครับ HK USP Match นะครับ.45 Auto นี่เป็น HK นะครับ มันทำเลียนแบบหนังเรื่องไอ้หนังหรือเกมอะไรนะ Tomb Raider นะฮะ มันปืนที่นางเอกใช้นะครับ โอ้ยแน่นจริง โอเคออกนะครับ ต้องหาอะไร แสะสักนิดหนึ่ง เพื่อให้มันอ้าออกนะครับ คือไม่เล่นน่ะก็ได้เอาไปตั้งโชว์ก็ยังได้นะครับนี่ถอดมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ2ชิ้นแบบนี้นะครับ นะครับผม เนี่ยถ้าถอดมาก็จะเป็นประมาณเนี้ย มันก็ดูตลกถูกไหมเขาทำท่อยาวนะครับท่อยาวสุดในนี้เลยนะครับความแรงก็น่าจะเยอะอยู่เห็นในคลิปต่างประเทศหรือว่าดูตามเว็บต่างๆเขาบอกแรงเกือบ400นะครับ ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะฮะ ขอสไลด์นะครับ เดี๋ยวนะมันเป็นปลด safe สองฝั่ง เอาลืมไปมันต้อง ขันน็อตตัวนี้ก่อนนะครับ ผมก็เบลอๆแล้วนั่นแหละนอนดึกติดกันหลายวันถ่ายคลิปก็เอาเรื่องเหมือนกัน ยกออกเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ให้ตรงร่องนะครับให้ตรงร่องเขาแล้วเราก็ดันออกนะครับ เดี๋ยวนะ ต้องตรงร่องเขาจริงๆนะไม่ตรงมันก็ไม่หลุดจริงๆนะบอกก่อน เห็นนะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมต้องหาตำแหน่ง ล็อกเขานิดนึงนะครับเดี๋ยวนะไม่ตรงร่องมันก็ไม่ออกเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่ะมานะครับ ผมก็ลืมประจำเลยว่ามันออกตรงนี้ผมต้องกั้นไปดูคลิปเก่าตัวเองแล้วนะเพราะว่าบางทีผมก็ลืมนะครับโอ้ยขี้ลืมนะปืนมันหลายรุ่นนะเนาะอย่างว่านะครับ ลืมบ้างอะไรบ้างมาเลื่อนออกนะครับนี่ โอ้โห ยังเอี่ยมอยู่เลยนะเนี่ยแทบไม่ได้ยิงเลยมั้ง อีรอยนี่มันรอยอ๋อตัวนี้เหมือนจะเป็น โอเคนึกออกแล้ว มันเป็นตัว HK USP ที่เคยอยู่ร้านผม นึกออกแล้วนะครับแล้วเขาสั่งไปทำสี powder coat เก็บเลเซอร์ โอเค นะครับ แล้วก็ว่าอยู่ไหมมันคุ้นๆจากหัวนะครับอ๋อใช่ใช่ครับผมลืมนะขออภัย นะครับ ที่เขามาขายคืนเพราะว่าเขาไปเล่นตัวอื่นเขาไปสะสมตัวอื่นนะครับ เนี่ย ข้างในมัน ใช่ครับเนี่ย คือข้างในร้านที่ผมไปส่งเขาด้วยโค้ชเขาจะไม่เก็บสีข้างในนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผิวงานมันเหมือนสีเข้าไปแล้วมันจะทำให้ผิวงานมันหยาบขึ้นแล้วก็สีมันเข้าไปขัดกับระบบนะครับ นี่ขนาดปืนสะสมนะนี่ เพราะจระบีขาวของผมยังอยู่เนี่ยแสดงว่าแน่ๆครับ ปืนสะสมแต่ก็ยังมีคราบดำๆเนื่องจาก ไอ้นี่นะเขาเรียกว่าฝุ่นนะครับ ปืนไม่ได้ยิงเลยมั้งนี่ นะเจ้าของน่าจะไม่ยิงเลยแหละเพราะจระบีขาวอ่ะผมจำได้เวลาผมทาอะไรไปอ่ะผมจะทาเป็นในทิศทางเดียวกันถ้ามันไม่ขยับเลยเนี่ยโอเคชัดเจนครับปืนไม่ได้ยิง ทำสีเสร็จแล้วเก็บเลยนะ ทำสีเสร็จเขาซื้อทำสีทำ powder coat เก็บเลเซอร์ครบ แล้วเขาก็เก็บเลยนะครับไม่ได้ยิงนะโอ้เจ้านี้เขา อุตส่าห์รักปืนนะครับ นะ อารมณ์แบบอยากได้ตัวใหม่อะไรอย่างนี้นะครับเราไปหาตัวอื่น อันนี้คนนี้สายสะสมของแท้นะครับเพราะดูจากรอยที่เขา ไม่ได้ยิงแล้วจาระบีขาวผมอยู่แนวเดิมอยู่เลยอะ เนี่ยผมทาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นอะ น่าจะไม่ได้ดึงสไลด์เล่นเลยมั้ง <laughs> นะครับโอ้คนสะสมก็สะสมดี และชอบอย่างหนึ่งคือเขาไปเก็บละเอียดเก็บสงเก็บสีอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาสวยงามมากนะครับแถมสวยสวยมากๆด้วยนะผมชอบมากเลย นะครับ อ่ะก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทาชุดบนนะครับทาแค่ร่องสไลด์ก็พอนะร่องสไลด์โค้งสูงนะครับทาให้เรียบร้อยนะครับ เอาละ ตัวเนี้ยทำจบเลยท่านไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว นะครับเก็บ powder coat ให้แล้วนะครับยิงเลเซอร์ร่องลึกแบบปืนจริงเลยนะครับก็คือ ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะตัวเนี้ยง่ายๆจบสวยเลยนะครับ คือท่านไม่ต้องไปแบบไปเก็บอะไรเพิ่มแล้ว คือท่านซื้อไปสะสมคือจบตัวเนี้ยเอาจริงละซื้อสะสมคือจบเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วไม่ต้องไป ทำอะไรเพิ่มนะครับเพราะมันจบมาตั้งแต่เขาทำมาให้แล้วอะ และได้สภาพนี้คือแบบโอ้โหงามขนาดนะครับ เดี๋ยวต้องดันแกน guide rod ก่อนนะครับ นะวางก่อน ปึ๊บ โอ้แล้วสปริงพี่เขาก็ใหญ่เกิน นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ขึ้นก่อนแล้วกันจะได้ไม่เกะกะผม ก็ลืมไปว่ามันเอาขึ้นสูงได้ผมก็เอาขึ้นซะต่ำใช่ไหมอ่ะวางไว้ ปึ๊บยกขึ้นมา ปั๊บเดี๋ยว โอเคตรงล็อกนะครับแล้วเราก็อันนี้ลงจระบีขาวไปแล้วนะครับเรียบร้อย นะฮะ สารหล่อลื่นสำคัญนะครับคืออย่างน้อยเราไม่ได้ยิงเราลงไว้อะเวลาเราจะหยิบมายิงเราได้สบายใจว่าโอเคมันยังไม่ระหงระเหยนะเพราะจระบีขาวมันระเหยช้า นะครับเรียบร้อย เราก็ใส่สไลด์กลับเข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เลื่อนมันลงมาให้ตรงล็อกตรงนี้ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ตัวนี้ถ้าไม่ทำอะไรเพิ่มแล้ว จบ สวยเลยเอาไปตั้งโชว์ยังเท่เลยนะ เหมือนปืนจริงเลยนะ แม่งามขนาด สไลด์เป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะ สไลด์โลหะนะครับ เป็น KSC ก็จริงนะ แต่ตอนนี้เป็นตัว KSC System 7 ที่ทำออกมาเป็นสไลด์โลหะนะครับ ไม่ใช่สไลด์พลาสติกนะจ๊ะ ใช้แก๊สแรงได้นะครับ พอขึ้นชื่อว่า Umarex เป็นคนขอให้ผลิตก็ไม่ต้องห่วงครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ เสียบไปหัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ เสียบเสร็จปุ๊บให้มันตรงล็อกตรงนี้นะครับ เราก็ประกบอีกข้างเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะ ฝั่งไหนวะ เอาฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็วางฝั่งนี้ แล้วเราก็ <coughs> ขันน็อตลงไปนะครับ ตัวนี้เหมาะกับสำหรับสายสะสมโดยเฉพาะนะฮะ ใครชอบหนังเรื่อง Tomb Raider หรือเกมจาก Tomb Raider นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ และสวยด้วย เก็บ powder coat ไม่ต้องกลัวสีลอกสีหมงสีหมองอะไม่ต้องกลัว ใช้ได้ยาวๆนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราไปก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เนี่ยสวยนะ ติ่งแดงยังอยู่นะครับ powder coat ทั้งท่อ รู้สึกจะทำทั้งท่อนะท่อนอกด้วยนะครับ มันก็เลยดูเหมือนถลอกแต่นิดนึงอ่ะ แต่ถ้าเป็นสีธรรมดานะ เหมือนสีติดปืนอ่ะ ตรงเนี้ยขาวไปแล้ว ต่อให้ยิงเล่นหรือดึงสไลด์เล่นอ่ะ ขาวเพละไปแล้วนะ powder coat ทั้งหมดนะครับ ถ้าผมจำไม่ คือผมจำได้ว่าเขาส่งทำ powder coat เลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าทำน่าจะทำท่อนอกด้วย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไม่ได้ทำอ่ะ มันจะถูจนขาว เราดึงสไลด์เล่นก็จริงนะครับ มันถูขาวนะ นี่ยังทนรอยขีดข่วนได้ในระดับที่ถือว่าเยอะมากนะครับ powder coat นี่ของได้ นะครับ มีรอยเนี้ยนิดนึงนะครับ แต่อย่างอื่นสวยหมดนะครับผม โอ้โหไม่ตั้งโชว์นะ ฝั่งนี้นะ งามแต่งามว่างามขนาดนะครับผมโอ้ย อ่ะประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ เลยครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Umarex USP ใน HK USP นะครับ มาดูกัน มาทดสอบยิงนะครับ เริ่มเบอร์แล้วนะผมนะ โอเคนะครับ ลืมใส่ตัวรองแก๊สนะฮะขออภัย ว่าจะใส่แล้วก็ลืมนะครับขออภัยนะเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปเสร็จแล้วใส่ให้นะครับ เริ่มเบอร์แล้วผมนะนอนดึกติดกันหลายวันนะครับ ถ้าลืมไปนะครับว่าตัวนี้ มันให้ปากแม็ก โลหะมาแล้วเราก็สามารถที่จะ หยอดลูกปากแม็กได้เลยนะครับ เราใช้ลูก20ก่อน25ใส่ไปก่อนนะ25ใส่ไปก่อนเลย หยอดลงไปนะครับ ทำบล็อกมาเพื่อใส่โดยเฉพาะถ้าเป็น speed load เอ้ยมันก็ใช้ได้นี่หว่าเดี๋ยว แอบเก็บนี่เดี๋ยวเลี้ยงให้สวยๆก่อนนะครับมันจะได้ใส่ลูกได้เยอะ นี่เลยนะครับเนี่ยง่ายเลยเนี่ย ดึงลงมามันจะล็อกไอตัวลิ้นดันลูกไว้ด้านล่างนะครับแล้วเราก็ หยอดลูกลงไปได้เลยนะแล้วต่อไปก็ลูก 0.20 ไว้ด้านบน3นัดนะครับ เราก็กดตัวลิ้นด้านล่างอันนี้อุดตรงนี้ไว้นิดนึงกันเด้งนะครับปุ๊บพอปลดปุ๊บมันก็เด้งล็อกพอดีนะครับ เขาคิดมาแล้วนะครับ มาดูความแรงกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ358 380 381 346นะครับนัดที่4เป็นลูก 0.25 นะครับ ก็ แรงอยู่นะเกือบ400เกือบ400ใช่ย่อยนะครับแรงโคตรเลยนะ อันตราย <laughs> โคตรแรงเลยนะครับ โอเคต่อไปเราก็ดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนระยะได้ประมาณ15เมตรนะครับกับเจ้าตัว Umarex HK นะครับเอ้ย Umarex นะครับHK ถูกแล้ว อ๋อ15เมตรไม่แม่นเท่าไหร่ นะครับขอยิงสักหน่อย ถือว่าพอได้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปดูระยะ10เมตร ดีกว่าครับ อันนี้ระยะ10เมตรนะครับวันนี้ผมเริ่มเหนื่อยๆแล้วอะ เหมือนไม่ค่อยมีแรงเลย มาดูกันนะครับ กิฟสูงเหมือนเดิม โอเคนะครับยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะที่สไลด์ไม่ค้างรอบแรกนะครับ เกิดจากการกิฟสูงเนาะเพราะว่าติ่งกิฟเขาอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เวลาผมกิฟสูงนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ อ่ะใส่สัก5นัดนะครับ6 โอ้เสียงสไลด์เขานุ่มมากขออนุญาต test ยิงมือเดียวนะครับ ใส่ไปประมาณ6นัดมั้ยประมาณ 5-6 นัดนะครับ ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมอันดับแรกครับเล่นเสร็จแล้วเราแม็กออกก่อนนะครับผมเนี่ยผมชอบเสียงตอนเอาเข้าออกแม็กมากเลย เนี่ยเพราะบ่อแม็กมันเป็นอลูนะครับ เนี่ยเสียงเพราะมากเลยก็เล่นเสร็จแล้วแม็กออกนะครับ ไม่ต้องเคลียร์แก๊สออกนะแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะครับผมไม่ต้องเอาออกนะสามารถคาแก๊สไว้ได้เลยนะครับผมนะครับแต่อย่าอัดจนเต็มนะเดี๋ยวแม็กบวมนะครับตอนช่วงอากาศร้อนนะครับอันดับต่อไปนะครับดึงสไลด์ถอยหลังลง ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะครับลงน้ำมันบ้างเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับไม่ต้องเยอะมากเอาแค่เล็กๆน้อยๆก็พอนะครับผมนะครับนี่เลยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลั่นไกทิ้งทุกครั้งเช็คปืนทุกครั้งนะครับอย่าปล่อยให้มันแห้งนะครับย้ำตลอดว่าบีบีกันเนี่ยควรมีน้ำมันบ้างนะครับไม่ต้องเยอะต้องน้อยอย่างน้อยซิลิโคนกระป๋องฉีดไปนะครับถอดสไลด์ฉีดบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าปล่อยมันแห้งพอแห้งแล้วเดี๋ยวเราไปยิงเนี่ย เพราะระบบเสียดสีข้างในมันจะเสียดสีเยอะเกินไปเกินความจำเป็นนะครับแล้วมันก็จะสึกหรอเร็วนะครับผมบีบีกันมันก็ feel ใกล้เคียงปืนจริงเนาะนะครับแต่แค่ระบบมันเยอะกว่าแต่เรื่องการดูแลเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะเพราะว่าขาดน้ำมันคือเสร็จเลยนะครับสำหรับปืนบีบีกันเหมือนกันเลยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวไอ้นู่นสึกหรอไอ้นี่สึกหรอนะครับมันหลายเรื่องเลยนะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านใดรับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ bkairsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ